เอยโยสวัสดีเหล่าแฟนๆ map Demon Piece ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอกันอีก เช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคนครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าในคลิปนี้เนี่ยถ้ามีเสียงจิ้งหรีดหรือว่าเสียงกบเข้ามาในคลิปนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าผมอัดประมาณ 2:30 นะทุกคน มันก็จะมีเสียงธรรมชาติมารบกวนหน่อยนะครับ โอเคสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวอาวุธทุกชิ้นในเกมเลยนะทุกคนที่สามารถหาได้ในเวลานี้ ก็คือเกมยังไม่มีการอัปเดต มันก็จะมี ในคลิปนี้เนี่ยจะมีครบทุกชิ้นเลยนะทุกคนที่เป็นอาวุธในการโจมตี ไม่ว่าจะเป็นปืนหรือว่าดาบนะครับ อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน ส่วนแต่ละชิ้นที่เนี่ยทุกคนเห็นอยู่เนี่ยไม่ว่าจะดาบหรือว่าปืนนะครับ แล้วก็เครื่องประดับต่างๆในเกมทั้งหมดทุกชิ้น ผมทำคลิปเอาไว้แล้วครับทุกคน แล้วก็ผลปีศาจเนี่ยผมรีวิวไปหมดแล้วด้วยเหมือนกันทุกผลที่มีในเกม อ่ะ ก็ไปหาดูกันได้นะครับ โอเค มาเดี๋ยวผมจะมารีวิวชิ้นแรกให้ดูเลย นั่นคือ นี่ครับ คาถา อันนี้เลย มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง มี2 skill นะครับ skill Z เนี่ยจะเป็น Fireball อ้าว เฮ้ย คืออะไรอะ bug หรอ เอ้า อะไรครับเนี่ย โอเคครับทุกคนครับ มาละ เมื่อกี้เน็ตหลุดเฉย อ่ะ skill แรกครับ Fireball ยิง ประมาณนี้เนาะ แต่ทำไมมันไม่โดนลิง มันไปโดนต้นไม้วะทุกคน อ่ะ แล้วก็ skill ที่2ครับ มันเป็นอย่างนี้ ก็เหมือนเป็นการ ปัดแต่ทุกคน แล้วก็มันจะเป็น AOE รอบๆตัวนะครับ เอาใหม่ skill แรก Fireball แล้วก็ skill 2เป็นประมาณนี้ เป็นการผลักออกนะครับทุกคน อ่ะ ชิ้นแรกไม่มีอะไรมาก ส่วนชิ้นต่อไปก็ นี่เลยครับทุกคน Cutlass Cutlass ก็มี2 skill ครับ มี skill Z แล้วก็ skill X skill Z โอ้โห สุดยอดเลย รู้สึกว่าไอชิ้นเมื่อกี้มีประโยชน์เลยนะครับ แค่นี้เลยทุกคน งัดมอนหรือว่างัดศัตรูขึ้นครับ skill 2แทง skill แรกงัดปุ๊บ แล้วก็ skill 2แทงครับ สามารถ combo ได้ นี่ เดี๋ยวให้ดูใหม่ งัด แทง อ่ะ ประมาณนี้ ก็ แรกๆก็ใช้ไปก่อนครับทุกคน แล้วก็ผมลืมบอกไปว่าอาวุธทุกชิ้นเนี่ยตีบวก max หมดแล้วนะครับ แค่ว่ามาร์ทมัน ยังไม่ครบเนาะ อ่ะ ต่อไปปืนครับ ปืนนี่เลย ปัง ปัง ถ้าถือโคตรเท่อะ เท่จริง อ่ะ มาดูกันครับ ยิง ปิ้ว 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 ไอ้ที่มันแรงเพราะว่าผมอัพปืนไว้ครับ skill Z เอ้ย skill Z มันเป็นพิษนี่หว่าทุกคน แล้วก็ skill 2เฮ้ย skill 2ทำอะไรอะทำไมมันใกล้จัง skill แรก ใช่ทุกคน skill แรกมันติดพิษครับ เดี๋ยวผมลองไปยิงกอริลลาดู skill แรก ปิ้ว เฮ้ย ยิงไม่โดน skill 2อะโอ้ย skill 2ยิงเป็นไอ้นี่ทุกคน ยิงติดเผาครับ เฮ้ย ปืนนี้เกรียนนะเนี่ย skill แรกติดพิษ skill 2ติดเผา เฮ้ย โคตรดี เฮ้ย โคตรเจ๋งอะทุกคน เออ ผมชอบว่ะ ผมเองก็เพิ่งรู้นะครับเนี่ย skill ดีมากทุกคน ติดพิษ แล้วก็ติดเผา โอ้โห สุดยอด แนะนำครับทุกคน หามาเล่นก็ได้นะ ช่วงแรกๆ น่าจะฟาร์มสบาย แล้วก็ชิ้นต่อไปครับ นี่เลย กระบองอาบิด้า นี่เห็นไหม มา เรามาดูตีธรรมดากันครับ ตีธรรมดาเป็นประมาณนี้ แล้วก็ skill Z ครับ skill Z ทุบ แล้วก็ skill 2 skill 2ทำไร โอเค skill 2ก็ทุบครับ แต่ว่า skill แรกเนี่ย มันจะมีฮิตเดียวแบบนี้ แต่ skill 2นะครับ มันจะมีสักประมาณ 3 ฮิตครับทุกคน แล้วก็โจมตีเป็นแนวยาว ประมาณนี้เลย ไม่มีอะไรมาก ไปชิ้นต่อไปครับ คาตานะ นี่คาตานะ สีดำ ฟัน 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 เฮ้ย ตีเร็วอยู่ skill แรกครับ โอเค skill แรกเป็นการหมุนฟัน 360 องศา ส่วน skill 2เป็น Air Slash น่าจะฟันเป็นคลื่นดาบ โอเค คลื่นเดียว ก็ประมาณนี้เลยทุกคนสำหรับคาตานะ แจ๊ะ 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 ให้ดู skill อีกทีนึง ปึ๊บ ปึ๊บ แค่นี้ครับ ไม่ต้องรีวิวนาน เพราะว่าไม่มีอะไรน่าสนใจ อ่ะ อยู่ในปลอกดาบก็จะเป็นแบบนี้ครับ ควักออกมา เฮ้ย มีเอฟเฟกต์เก็บดาบด้วย อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ปืนต่อไปครับ musket เฮ้ย ปืนยาวทุกคน ปืนสมัยล่าอาณานิคมอ่ะทุกคน นี่ยิง ยิง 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 เฮ้ย ไกลนะ เอาดี ถึงปะ เฮ้ย ถึง เฮ้ย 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 เดี๋ยวทุกคน ถ้าสมมุตินะ เป็นผู้เล่นใหม่ใช่ไหม แล้วอัพสายปืนอะแล้วก็เล่นปืนอันเนี้ย ยิงกอริลลาเป็นไงวะ ดูดิ เฮ้ย กอริลล่าไม่ตามด้วยเป็นไง โคตรเกรียนอะ แล้วโคตรแม่นอะไอ้ปืนอันเนี้ยไกลด้วย อ่ะเรามาดู skill แรกกันครับ Fire Shot โอ้ยยิงเป็นลูกไฟว่ะน่าจะติดเผาด้วยนะทุกคนสำหรับ skill นี้ แล้วก็ skill 2ครับ skill 2มันน่าจะ bug นะแป๊บนึง skill แรก โอเคยิงเป็นลูกไฟ แล้วก็ skill ที่2 skill ที่2ทำอะไรอ่ะ น่าจะเป็นกระสุนระเบิดครับทุกคนน่าจะประมาณนั้น อ่ะต่อไปครับ นี่เลย มือขวานมอร์แกน ดู <laughs> เป็นไง ฟัน อันนี้ฟันช้าครับทุกคน ฟันช้ามาก ลองฟันดิ ค่อนข้างฟันช้า skill แรก skill 2เฮ้ย skill 2 stun ได้ทุกคน คือมันจะหมุนหมุนหมุนไปเรื่อยๆนะครับส่วน skill แรกก็เหมือนทุบอะ ประมาณเนี้ย skill 2 skill 2ดี stun ได้ อะอะไรประมาณนี้ ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ ต่อไปครับไปแบบรวดเร็ว นี่ ทวนครับหรือว่าหอก มา เรามาดูกันดีกว่า เฮ้ย ระยะกว้างทุกคนดูดิ มอนเขาไม่ถึงครับ เอาเรื่องนะ ถ้าสมมุติใครเล่นผลพระนะทุกคนแล้วก็เล่นดาบอันนี้นะครับบอกเลยว่า combo กันดีมากเพราะว่าไอ้ผลพระเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ มี เขาเรียกว่า hitbox ที่ไกลมากๆนะทุกคนแล้วไอ้หอกอันนี้ก็ไกลอีกอ่ะก็ คือมอนเข้าไม่ถึงแน่นอนอ่ะนี่ขนาดไม่มีผลพระมอนยังเข้าไม่ถึงนะทุกคนดูดิ ถ้าตีเร็วพอนะ ถ้ายิ่งถอยไปด้วยก็ ยิ่งไม่โดนเลยครับ เห็นปะ โคตรโกง อ่ะเรามาดู skill แรกกัน skill แรก โอ้ skill แรกแทงครับซึ่งระยะน่าจะไม่ได้ไกลมาก skill 2 skill 2ก็พุ่งแทง ก็ skill แรกเนี่ยมันพุ่งเอ้ยไม่พุ่งครับแทงอยู่กับที่แต่ skill 2จะเป็นการพุ่งแล้วแทง อ่ะประมาณนี้ครับ โอเคแล้วก็อาวุธชิ้นต่อไปก็เป็นนี่เป็นปืนระดับ rare แล้วทุกคน ปืนค่อนข้างสวยครับ เดี๋ยวผมเก็บไอ้หอกอันนี้ก่อน นี่ประมาณนี้ เวลาพาดบ่านะครับเอ้ยไม่ใช่ พาดหลัง โอเคยิงธรรมดาครับ กระสุนค่อนข้างช้าแต่ว่ามันเป็น hitbox แบบกระจาย damage อะทุกคนดูดิ ยิงพื้นก็โดนครับ เห็นปะอ่ะ ประมาณนี้ ส่วน skill แรกนะครับเป็น ยิงเป็นไฟครับ แล้วก็ skill 2 skill 2ยิงเป็น มันยิงเป็นอะไรอะทำไมมันยิงอย่างนั้นนะ อันนี้ skill แรก แล้วก็ skill 2 Blast Bomb เฮ้ยไม่ค่อยเข้าใจอะ มันก็เป็นกระสุนระเบิดอยู่แล้วไหมอะ แล้ว skill ที่2มันจะดียังไงอะ ไม่มั่นใจอะทุกคน ดูดิ ดู skill มันดิ อ๋อ มันยิงหลายนัด น่าจะยิงประมาณ3นัดติดกัน ประมาณนั้นนะทุกคน อ่ะ แล้วก็จิตติครับ ในอาวุธของสโมเกอร์ เดี๋ยวผมเก็บไอ้ cannon ก่อน ถ้ามีเสียงกบเสียงจิ้งหรีดต้องขออภัยด้วยจริงๆนะทุกคน นี่จิตติท่าถือยังเท่อะดูฟันครับ โอ้ฟันช้ามาก ฟันโคตรช้าเลย มาดู skill แรกกันดีกว่า skill แรกทุบพื้นนะครับ ส่วน skill 2 skill 2นี่เหมือนเป็นการฟันไปข้างหน้าครับทุกคน แล้วก็ อ่ะ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงให้ทุกคนดู เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็ต่อไปครับเป็น Long Sword นี่ดาบ แล้วก็ตอนเก็บครับพาดหลัง มา เรามาดูการฟันธรรมดา โอเค ฟันค่อนข้างไม่ได้ เอ้ย โอเคครับทุกคน ไม่ช้า ไม่ช้า ค่อนข้างเร็ว แล้วก็ skill แรกครับ เฮ้ย skill แรกโอเค stun ได้ด้วย ประมาณเสี้ยววิครับ แล้วก็ skill 2เฮ้ย ดาบนี้โหดทุกคน อันนี้เอาได้ อันนี้โหด อันนี้โหด เนี่ยดูดิ ฟัน stun แล้วก็มันคล้ายๆโยรุเลยทุกคน ใช่ มันคล้ายๆโยรุเลย เนี่ยไอ้ skill แรกเนี่ยฟันรัวๆ ปึ๊บ แล้วก็ skill 2ฟันเป็นคลื่นดาบ ใช่เลย โยรุ ดูดูดู ตูม โห ดาบนี้โกงครับ ถ้าใครจะเล่นดาบก็หาดาบอันนี้มาเล่นนะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย มันซื้อเอานะทุกคน ไม่ได้ตีจากบอส น่าจะหาง่ายๆ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ ต่อไป แป๊บครับ นี่แป๊บของซาโบ ดูดู ตี เฮ้ย ตีเร็ว ทุกคน ตีเร็วมาก ดูดิ ดูดิ ตีโคตรเร็ว <laughs> แล้วก็ skill แรกครับ โอ้ skill แรก เหมือนเคียวใน Blox Fruits ส่วน skill 2โอ้ เฮ้ย อันนี้ก็โอเคทุกคน ดู skill แรก พุ่งจับแล้วก็ดีดออก ส่วน skill 2เนี่ย มันจะทุบเป็นเส้นตรงนะทุกคน แล้วก็ skill มันจะเป็นไฟครับ อย่างที่ผมบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ย ถ้า skill ไฟอ่ะมันจะติดเผาทุกอย่างเลยนะทุกคนในเกมเนี่ย นี่ skill 2เห็นปะติดเผาตาม step skill แรก โคตรเอาครับ แป๊บก็โกงครับทุกคนสำหรับผู้เล่นใหม่หามาใช้ก็ได้ ถ้าใครเล่นเป็นสายดาบ ต่อไปครับเป็น ของระดับ epic แล้วครับ นี่เป็นบาซูก้า กระบอกเบลเลอร์ผมบอกเลยอันเนี้ยโกงทุกคน นี่ดูมันยิง ระยะระเบิดของมันเนี่ยค่อนข้างกว้างครับ เห็นปะ เนี่ย กระสุนตกห่างๆยังโดนอะตรงเนี้ย เห็นปะกระสุนตกตรงนี้ เนี่ยดูดิ ขนาดกระสุนตกโคตรไกลนะครับ ยังโดนบอกเลย คือระยะ hitbox มันดีมาก สำหรับกระสุนของมันนะเนาะ แล้วก็การยิงเนี่ยไม่ได้เร็วครับ ส่วน skill แรกก็นี่เลยทุกคนเป็นไฟสีฟ้า แล้วก็ skill 2ก็เป็นอย่างนี้ แค่นี้เลยครับ แต่ผมบอกว่าโกงมากไอ้ปืนกระบอกเนี่ย <laughs> บอกคำเดียว ดู hitbox มัน over จัด อ่ะ ต่อไปครับ นี่ดาบทะเลทราย นี่มีคู่ทุกคนดูถือ ตี เอาจริงๆอ่ะมันควรจะตีเร็วนะ แต่มันตีช้ามาก ตีโคตรช้าเลย skill แรกครับ เฮ้ยท่าอย่างเท่อะ เฮ้ย skill แรก stun ทุกคน ส่วน skill 2ติดเผาปะ ไม่ติดครับ เฮ้ยแต่โอเคนะ skill แรกมัน stun นะดูดิ จิ้มพื้น stun ส่วน skill 2เฮ้ยโอเคครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ไอ้มีดคู่ก็ซื้อเอาครับ แล้วก็ใช้เงิน 200,000 เบรี อ่ะ ต่อไปครับ อาวุธชิ้นนี้โกงเหมือนกันทุกคน อาวุธของพีเคหรือว่าคอก็ได้ นี่เป็นอย่างนี้เลย ตอนตีครับ โหตีอืดจัด แต่ มันน่าจะตีติดพิษปะ ลอง skill ดิ skill แรก เฮ้ย skill 2 skill 2เป็นการเคลือบพิษทุกคนดู ที่มือมันจะมีพิษครับ แล้วพอเรา M1 ปั๊บติดพิษ ปั๊บติดพิษ เฮ้ยเขาเจ๋ง โกงนะทุกคนเอาดี เนี่ยดูดิ ใช้ skill 2แล้วก็ ฟาร์มครับ ติดพิษรัวๆแล้วก็ skill แรกจะเป็นงี้ เป็นไง เดี๋ยวมาดูกันว่ามันพุ่งไกลหรือเปล่านะทุกคน แต่พิษมันก็อยู่นานนะ พอพิษมันหมดเนี่ยรอแป๊บหนึ่งนะครับ พิษมันก็มาใหม่ อ่ะ ลองพุ่งดู อุ้ย พุ่งไกลอยู่ เอาเรื่องอยู่ครับทุกคน ระยะก็พอใช้ได้ครับ ต่อไป นี่เลยครับ ดาบ นี่ ดาบของใครนะ ใน ROV อ่ะ ที่เขาเป็น LGBT Florentino ลองฟันดิ เฮ้ย มันจ้วงว่ะทุกคน มันไม่ฟันเลยอ่ะ มันแทงอย่างเดียวเลย แล้วก็ดาบประมาณนี้ครับ มา เรามาดู skill กัน skill แรก เฮ้ย จิ้มรัวๆ เฮ้ย นี่มัน ใช่เลยปะเนี่ย <laughs> แล้วก็ skill 2พุ่งครับ อ่ะ แค่นี้เลย แต่ skill แรกโอเคนะ stun ได้ จิ้ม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  แล้วก็ skill 2จ้วงเข้าไป ประมาณนี้ครับ ต่อไปก็เป็นซังไดครับ ดาบโซโล ดาบโคตรสวยอะดูดิ เก็บ ถือ เก็บ ถือ ฟัน โอ้ ฟันเร็วครับ ฟันเร็ว แจ๊ะ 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 แล้วก็ skill แรก แค่นี้เหรอ skill 2เฮ้ย เฮ้ย skill 2เท่ทุกคน skill 2เท่ว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เพิ่งเคยเห็นเกมแรกเลยนะ ที่กด skill แล้วมันเอาดาบเก็บนะครับ อ่ะ skill แรก แค่นี้ทุกคน แค่นี้จริงๆ ส่วน skill 2นะครับ ทุกคนดูนะ พอกดค้างปุ๊บ นี่เก็บดาบแล้วก็ พุ่ง โอ้โห สุดยอด ชอบมาก ไม่เคยเจอเกมไหนเลย เท่าที่เล่นมา พอกด skill แล้วเก็บดาบนะครับ อ่ะ แล้วก็ต่อไปครับ นี่เป็นหอกอะไรไม่รู้ คล้ายๆกับไอติมโคน หรือว่าสว่านนะครับ ตี มันจิ้มอย่างเดียว ซึ่งก็ เร็วอยู่ ส่วน skill แรกนะครับ นี่เรามาดูกัน พุ่ง โอ้ คล้ายๆกับไอ้นี่ทุกคน คล้ายๆกับ skill ของ เคียวของพีเคครับ นี่ ประมาณนี้ครับ skill ต่อมานะครับ ก็จะเป็น skill 2 skill 2จะเป็นแบบนี้เลย นี่ ก็คือพุ่งขึ้นไปกลางอากาศแล้วก็ทุบลงมานะครับ สามารถ combo กับ skill แรกได้ เดี๋ยวผมลองไปใช้กับ ไอตัวนี้ แต่ผมคิดว่าน่าจะตายไหมอ่ะ ลองครับ เอา โดน cancel skill เฉย โอเค skill มาละ พุ่ง แล้วก็ แทง อะไรประมาณนี้ แต่ว่าต้องแม่นๆหน่อยนะทุกคน <laughs> ตีธรรมดาน่าจะง่ายกว่า ต่อไปนะครับก็จะเป็น Shark Sword หรือว่าดาบของอาลองนะทุกคน เป็นระดับ Legendary นี่ เป็นงี้เลยครับ แล้วก็ตอนถือจะเป็นอย่างนี้ เก็บ ถือ โอเค ฟัน เฮ้ย ระยะไกลครับ ฟันเร็วแล้วก็ระยะไกล ดูดิ skill แรก สับที่พื้นแล้วก็ skill 2เฮ้ย skill 2ปั่นเร็วมาก แล้วก็ สามารถใช้เมาส์หรือว่า ใช้การควบคุมได้ครับทุกคน ไม่ได้ปั่นอยู่กับที่ แล้วก็การเคลื่อนที่ของการปั่นเนี่ยก็ค่อนข้างเร็วด้วยเหมือนกัน นี่เดี๋ยวให้ดูครับ ปั่นเร็ว เคลื่อนที่เร็ว แล้วก็ stun ได้ แล้วก็ควบคุมได้ด้วย อ่ะ ประมาณนี้ครับสำหรับดาบของอาลอง ก็ ค่อนข้าง drop ยากนะทุกคน ต่อไปครับ ตีศูนย์ ตีศูนย์อันนี้โอกาส drop 1% ครับทุกคน ดู drop จากเจ้าทะเล โพไซดอน เก็บ ถือ เก็บ แล้วก็ถือ น่าจะเปลี่ยน skin ได้ด้วยนะทุกคน เปลี่ยนสีปะ มีสีให้เปลี่ยน มีสีขาว สีฟ้า เฮ้ย สีฟ้าเป็นงี้ เฮ้ย โคตรสวย สีแดง เฮ้ย สวยทุกสี สีอะไรดี สีเหลือง โห สีเหลืองนี่ก็แบบ ดูรวยครับ ส่วนสีเขียว สีเขียวนี่แบบ เหมือนไอ้นี่เลย มาเวลอะ พวกแบบ comic อะ สีม่วง สีม่วงนี่ก็แบบ โห ดูอย่างกับจอมมารนะครับทุกคน เฮ้ย มันสวยทุกสีเลยเนี่ย แต่ผมชอบ นี่สีแดง มา เรามาดูการตีครับ นี่ตีแบบนี้ ตีไม่เร็วมาก ระยะ ก็ ไม่ได้ไกลมากครับ ส่วน skill แรกจะเป็นยังไง เอ้ย skill แรก stun skill โคตรสวย ทุกคนดู วง stun คือมันกว้างมาก แล้วก็ cooldown โคตรเร็ว อ่ะ stun ใหม่ครับ จิ้ม ตีศูนย์ลงพื้น ดูดิ เดินได้ด้วย โคตรเท่ skill 2วิ skill 2ทำอะไรอะ เฮ้ย skill 2น่าจะเป็นการฉีดน้ำนะทุกคน เฮ้ยโคตรดี ดีจัดเลย ไหนดูดิ skill 2ใช่ทุกคนสามารถควบคุมได้ด้วยครับดูดิ แล้วก็ skill แรก stun โอ้โห โคตรเท่ ไปหาทุกคนไปหา ซึ่งผมยังไม่ได้เลย อ่ะต่อไปครับสมุดของบาโทโลมิวคุมะนี่เป็นไง ไบเบิลด้วยสีม่วงครับ ถือมันจะเอามาแนบอก โอเคสำหรับ skill แรกเป็นงี้ครับ ไอ้เป็นเหมือนแปซิฟิต้า ส่วน skill เอ้ยไม่ใช่ตีธรรมดา ตีธรรมดานี่ ประชิดเลยทุกคน แล้วก็ ตีเร็วครับแต่มันประชิดเกินอ่ะ โอเคส่วน signature อยู่ตรงนี้ครับ skill 2มันสามารถ buff ได้ครับ นี่กด buff เนี่ยจะอยู่เป็นเวลา15วิ ส่วน3วิแรกที่กดนะครับจะสามารถกัน stun ได้ 3วิเนาะ แล้วก็บวก damage 10% ทุกอย่างเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นปืนเป็นผลปีศาจเป็นดาบหรือว่า Fighting Style นะครับคือบวก damage 10% โคตรเยอะผมบอกเลย เยอะมากแต่ว่าไอ้ skill buff นะครับถ้าเราไม่ปาร์ตี้ มันจะ buff ให้ตัวเองด้วย แต่ถ้าเกิดเราปาร์ตี้นะครับมันจะ buff ให้ทั้งตี้เลยยกเว้นตัวเอง แต่ถ้าให้ดีเนี่ยมี2คนในปาร์ตี้จะดีมากเพราะว่าทุกคนจะได้ buff เหมือนกันหมดนะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆแล้วก็ยังไม่พอครับมัน buff ความเร็วอีกอ่ะทุกคนดูผมเดินนะ พอ buff ปุ๊บ นี่ buff ความเร็ว 10% ครับ ถ้าเล่นมิงด้วยยิ่งวิ่งเร็วเข้าไปใหญ่ แล้วก็มันต้านทานความเสียหายด้วย 10% ทุกคน ลิงมาตี 61 ใช่ไหม พอหายปุ๊บเห็นไหมกลายเป็น 68 นะ คือ skill buff ของมันเนี่ยโคตรหลากหลายประโยชน์ครับการ damage ได้ 10% วิ่งเร็ว 10% เพิ่ม damage ทุกอย่าง 10% แล้วก็การ stun 3 วิ buff อยู่ 15 วินะครับอ่ะประมาณนี้เนาะ สำหรับสมุดของคุมะ ต่อไปเป็นกระบองทองของ God Enel หรือว่า God Enel นี่ อ่ะประมาณนี้ตีล่ะ ตีช้าครับ ส่วน skill แรก อุ๊ยมีสายฟ้าด้วย skill แรกเป็นไง โอเค skill แรกเนี่ยก็ cooldown เร็วมาก แล้วก็สามารถ นี่เลย ตามที่ทุกคนเห็นเลยครับสำหรับ skill แรก ความโกงของมันคือ skill เร็ว cooldown ไว นี่เห็นไหมกดปุ๊บ skill ถึงปั๊บเลย ส่วน skill 2นะครับ น่าจะเป็นการควงไหม ไม่ใช่ ถ้าปล่อยล่ะ เฮ้ยทำอะไรอะ เดี๋ยวต้องลองใช้กลางอากาศครับ ถึงจะรู้เรื่องว่ามันทำอะไรได้ skill 2เหมือนเป็นการ กางสายฟ้าออกจากตัวไหม ใช่ทุกคน เดี๋ยวดูนะ ใช่ใช่แล้วก็ stun ด้วยครับ อ่ะ ประมาณนี้สำหรับกระบองของ God Enel อาวุธชิ้นต่อมานะครับ ก็จะเป็นนี่เลยครับโยรุครับ นี่ ดาบเติมทุกคน บอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยเติมโยรุคุ้มจริงครับ ซึ่ง ดูฟันโคตรเร็ว แล้วฟันเป็นเขียวๆด้วย แล้วก็ skill ของมันครับทุกคน ดู อันนี้ skill แรก แล้วก็อันนี้ skill 2โอ้โห skill คือเร็วมาก แล้วก็ cooldown เร็วด้วย ดูดิ คือผมบอกเลยนะ โยรุเนี่ยเป็นดาบที่แรงที่สุดในเกมแล้ว ก็ว่าได้นะทุกคน คือมันแรงจริงครับ คือเติมคุ้มเลยอะ่ะ <laughs> ขนาดเอาไปฟันคนน่าจะประมาณ2 skill อะ2 skill หายเลยทุกคนคิดดู <laughs> โคตรโหด โยรุเนี่ยผมก็ ถามว่าแนะนำให้เติมไหมก็แนะนำครับ แต่ map มันก็ยังไม่อัปเดตเลยอะ่ะ ก็ เก็บไว้ก่อนก็แล้วกันนะทุกคน รอมันอัปเดตก่อนค่อยเติมก็ได้ ดู โกงจริงผมแนะนำเลย แล้วก็เป็นดาบระดับ mythic ด้วยนะครับ แล้วนี่เลยครับทุกคน ดาบที่หายากที่สุดในเกมก็คือดาบไม้ ซึ่งเราจะต้อง เนี่ยตีไม้ครับทุกคน ทำลายต้นไม้ ต้นไหนก็ได้ในเกม มันมีโอกาส drop ครับ ดูดิ เป็นของระดับ unique อะ คือหายากจริง ดูทุกคน แล้วก็เปอร์เซ็นต์ในการออกเนี่ยไม่มีบอกด้วยครับ หน้าตาก็ประมาณนี้เลย ถ้าถือก็ประมาณนี้ ถ้าฟัน โอเคก็ ถือว่า ฟันเร็วอยู่ครับ เรามาดู skill แรกกัน skill แรกเนี่ยนี่เลยครับ เป็น skill heal ไอ้ skill heal อันนี้เนี่ย ถ้าเรา มีปาร์ตี้นะทุกคน มันจะ heal 20% ทุกคนในปาร์ตี้รวมถึงเราด้วยนะครับ แล้วก็ผมลืมบอกไปว่าไอ้ 20% เนี่ยมันคำนวณจากเลือดของเรานะทุกคน คำนวณจากเลือดที่สูงที่สุดของแต่ละคนอ่ะ ก็ประมาณนั้นนะครับ ไม่ได้มีจำนวนที่แน่นอน นี่ให้ดูอีกทีนึง แค่นี้เลย <laughs> คือ skill มันเร็วมาก แล้วก็ skill 2ครับ skill 2มันจะเป็นแบบนี้ นี่ฟันเป็นคลื่นครับ แล้วคลื่นที่มันไปเนี่ยก็จะมีต้นไม้งอกขึ้นมาด้วย เหมือนเป็นการปลูกต้นไม้ อ่ะให้ดูอีกที ไอ้ประมาณนี้ครับแล้วก็ skill ของเขาเนี่ยค่อนข้างสวยเลย โอเคประมาณนี้เลยทุกคนก็ หมดไปแล้วนะครับสำหรับดาบทุกเล่มที่ผมนำมารีวิวให้กับทุกคนได้ดูซึ่งครบทุกดาบในเกมแน่นอนนะก็ประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากผมกันด้วยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปนี้ โอเคครับทุกคนก็ขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย